อันนี้ อันนี้พิเศษ พิพิเศษให้กับลูกหลานชาวปฏิบัติ ที่ หวังพ้นทุกข์แล้วก็ ปรารถนาอุตส่าห์สันหลังให้โลกแล้วอุตส่าห์ดำเนินมาจนถึงขั้นนี้แล้วอ่ะขั้นเรียกว่าคำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ย คืองานตัวไหนตัวไหนเราก็ ตัดสินตัดสิน ฮะแล้วปัจจุบันนี้ก็เลยอยู่กับปัจจุบันธรรมค่ะเมื่อกันอยู่กับปัจจุบันธรรมนี่เป็นชื่อแต่ต้องแปลคำว่าปัจจุบันธรรมนะก็คือว่าคือ อะไรเกิดก็เอาธรรมเข้าไปตีนั่นเองค่ะเรียกปัจจุบันธรรมจ้ะอันนี้สิ่งที่เกิด มันก็คือ ไม่ พวกเราอะ มนุษย์ทั้งโลกไม่มีอะไรหรอก มีแต่สิ่งส่งผลก็คือเรื่องของการกระทำทั้งนั้นแหละ ที่เรากระทำทั้งนั้น มันส่งผล นิดหนึ่งมันก็เก็บ หน่อยหนึ่งมันก็เก็บเพราะว่า สิ่งที่ทำ ฝ่ายที่ไม่ไม่ดีอ่ะฝ่ายฝ่ายฝ่ายอวิชชาฝ่ายมารฝ่ายกิเลสนะ ฝ่ายธรรมชาตินะ มันส่งผล ละเอียดละเอียดมากโดยเฉพาะนักปฏิบัติมันจะเก็บทุกเม็ดเลยมันไม่ให้เล็ดลอดเลยมันเพราะมันต้องการยับยั้ง เพราะความฉลาดของมัน มันต้องการยับยั้งให้นักปฏิบัติเนี่ยไปไม่รอดให้นักปฏิบัติเนี่ยย่นย่อท้อถอยให้นักปฏิบัติเนี่ย ท้อจ้ะ นะท้อท้อ ไม่ให้ไม่ให้ก้าวหน้าเพราะว่ามันสู้สุดฤทธิ์จ้ะ กิเลสมันสู้สุดฤทธิ์ เพราะว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจเรามันอยู่ที่จิตเรา พวกมาอภิมหาละเอียด เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกมันถึงเราจะจัดการ ลูกน้องมัน จัดการกองทัพมันด่านกี่ด่านกี่ด่านเราจัดการได้แต่ก็ยังเหลือ เหลือตัวมันแล้วก็ พลังจิตของมันแล้วก็อำนาจของมัน จ้ะ ที่ที่มันมีอำนาจ นะเพราะมันมัน ธรรมชาติอย่างหนึ่งให้อำนาจมันเพราะว่าโลกนี้เป็นของมัน สามแดนโลกธาตุเป็นของมันมันเลยมีอำนาจแม่ถึงบอกเคล็ดลับนะอันนี้เคล็ดลับสำหรับลูกหลานชาวปฏิบัติ คำว่าอยู่กับปัจจุบันคำว่าอยู่กับปัจจุบันธรรม ต้องทำต้องทำรู้รู้เท่าทัน รู้เท่าทันความความคิดนี่ไงเขาถึงสอนรู้เท่าทันความคิดรู้ทันความคิดรู้ทันลมรู้ลมรู้ลมดูลมก็ตรงนี้แหละค่ะแปลว่าอันนี้แหละค่ะที่เขาว่า รู้ความรู้สึกรู้ให้ทันใจรู้ให้ทันจิตรู้ลมดูลมดูอยู่ ดูรู้ความความคิดความปรุงรู้ให้ทันสังขารจิตสังขารตัวจิตตัวปรุงนี่แหละที่เขาใช้กันอยู่กำลังจะบอกว่าแปลว่าอันนี้แหละนี่ แปลว่าที่กำลังจะพูดนี่ค่ะว่าปัจจุบันธรรมนี่แหละค่ะเพราะที่แท้ ที่เขามาใช้กันเนี่ย แม่กำลังจะบอกว่า สิ่งไหนที่เกิดกับเราซึ่งเราตีตีกองทัพมันแล้ว ตัดด่านมันแล้วทำลายลูกน้องมันแล้ว แต่มันยังมีเศษที่ว่าเนี่ยค่ะอำนาจที่ว่าเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดเกิดอะไร ไม่รู้จะอะไรทั้งหมดที่เกิดจาก ลูกหลาน พี่น้อง วงศาคณาญาติเพราะเราเกิดมาไม่ใช่เราเกิดมาไม่มี เอ่อไม่มีพี่น้องไม่มีวงศาคณาญาติเรามีเราออกมาบวชบางมันก็ยังมี มันยังมีคือคือเรามาก็จริงเราปลีกตัวหันให้ทางโลกก็จริงแต่ว่า ญาติเรายังอยู่ทางโลกเพราะนั้นมีไหมที่ว่า เขาจะไม่สื่อสารมา นั่นก็สื่อสารเรื่องนั้นมาสื่อสารเรื่องนี้มาสื่อสารเรื่องนี้มาปัญหาทั้งนั้นเพราะอะไรพวกเขาอยู่ทางโลกนี่เขาอยู่ทางโลกมันมีแต่ปัญหาทั้งนั้น ปัญหาไม่ไม่รู้ละ เรื่องเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องหน้าที่การงานเรื่องชีวิตเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่อง ประกอบสัมมาอาชีพเรื่องเรื่องอะไรที่ ที่มนุษย์ต้องดิ้นรนอะ เลี้ยงชีวิตอะมันก็มีปัญหาทั้งนั้นอะแล้วที่มารู้ถึงหูเราอะมารู้ถึงหูเราดิตอนนี้มารู้ถึงหูเรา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 หันหลังแล้วเราภาวนาแล้วเราปฏิบัติไปแล้วเรารู้หมดแล้วเรารู้เข้าใจหมดแล้วทีนี้คำว่าปัจจุบันธรรมของแม่เนี่ยจนบัดนี้แม่ยังไม่พูดออกมาเลยนะเนี่ยเออเพราะว่าแม่ต้องไปอะไรอะไปหาหาเหตุหาผลเพื่อเพื่อไม่ให้จิต อวิชชาเนี่ย มันเถียงแม่ได้ไหม มันจะได้เถียงแม่ไม่ได้ไหมลูกเรื่องของเรื่องอะ ทีนี้ก็เลยแบบคำว่าปัจจุบันธรรมแปลว่าถ้าได้ยินทั้งหลายทั้งปวงมาไม่ใช่เป็นเรื่องดีก็ช่าง เรื่องร้ายก็ช่าง รีบใช้ปัญญาเลยเรียบรีบเอาปัญญาเข้ามาคลี่คลายเรื่องนั้นเลยนี่ไงก็ถึงเลยบอกว่าเอ่อ สิ่งไหนเกิดเอาธรรมเข้าไปตีแล้ว สงเคราะห์กับพระพุทธเจ้าเอ่อ พระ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 โมกพระ พระอัตชิพูดกับพระสารีบุตร ว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนี่พระองค์ทรงตรัสนะเขาถามว่าท่านอาจารย์ท่านสอนอะไร อาจารย์ท่านสอนอะไรสอนแบบไหนท่านก็เลยเพราะเลยมีคำนี้ล่ะคำนี้พระอาทิตย์บอกกับพระสารีบุตรว่าเออพระพุทธเจ้าเราอะ ตรัสว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนะพระองค์ทรงตัดเหตุที่มาเหล่านั้น เมื่อเหตุดับธรรมก็ดับ เพราะฉะนั้นนี่แหละเอาปัญญาเข้าไปตีเหตุ นั่นเองถ้าปัจจุบันเอาปัญญาเข้าไปตีเหตุตีเหตุ มันหนีมันหนีปัญญาเราไม่ได้หรอกค่ะ อย่างกรณีที่ว่าลูกหลานเออไม่สบายเป็นโรคนู้นโรคนี้อ่าเราก็ต้องเอาปัญญาเข้าตีทันที ธรรมดาพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่ามนุษย์ มันต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเพราะมนุษย์คือเรือนรัง ที่จะเกิดโรคโรคแล้วแต่มันจะเกิดตรงไหนเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของโรคอะร่างกายมนุษย์ทั้งร่างอะมันรังแล้วแต่โรคมันจะเกิดตรงไหนท่านไม่งั้นท่านจะไม่เรียกว่าเรือนรังของโรคหรอกเพราะฉะนั้นพอเราได้ยินเราก็ต้องตีตีว่าอ๋อหนีไม่พ้นใช่เลยเพราะว่าทุกคนต้องเจ็บเจ็บจะตายเราก็ต้องต้องได้แต่แบ่งบุญอุทิศบุญ เราจะไม่เสวยทุกข์นั่นเองจ้ะสรุปแล้วก็ไม่เสวยสมุทัยแม้แต่เท่ากับเม็ดหินเม็ดทรายแม้กระทั่งอนัตตาไม่ให้มันเข้ามาได้เลยสมุทัยอ้าวเกิดอีกเกิดเกิดเรื่องอะไรทั้งหมดเอาปัญญาเข้าไปตีอีก เออมันมันป่วยเหรอป่วยปางตายเอ้าทำไงได้เหรอไม่มีใครไม่เจ็บอ้าวไม่มีใครไม่เจ็บอ่ะเพราะว่าทุกคนต้องผ่านด่านนี้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ตีอีกแม้แต่กูก็ก็ไม่พ้นการเจ็บถ้าไม่เจ็บเป็นไปไม่ได้เพราะคือธรรมชาตินี่ปัญญาเข้าไปตีแล้วผ่านแล้วทีนี้มันก็ มันมันรู้ทันหมดแล้ว มันก็ไม่เสวยเสวยสมุทัยอีกแล้ว ผ่านอีกแล้ว เออไม่ทุกข์อีกแล้ว อ่ะ แล้วมันเกิดแก่ตายวันนี้ตายตายตายการพลัดพรากก็เหมือนกัน ก็อ๋อไม่มีใครไม่ตาย ไม่มีใครอยู่อมตะมนุษย์ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์อ่ะเราจะไม่เราจะไม่โศกเศร้าเสียใจเราจะไม่เอามาคิดให้เป็นสมุทัยเราถือว่าเอ้า ทุกคนมา ต้องไป มาต้องไปไปต้องมาเพราะว่าเขาไปไม่จริงเดี๋ยวเขาก็กลับมา ถ้าอยากไปจริงมาสิมาทำตามพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เสวยสมุทัยอีกแล้ว อ่า ลูกหลานมีปัญหา อีลุงตุงนาง สับสนวุ่นวายไปหมด พ่อพ่อทิ้งไปแม่ทิ้งไว้เออ อะไร เอามันอะไรทำให้เขาเกิด ก็เอาไปเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นตรงนี้ คนอื่นเป็นภาระแต่เวลาทำให้เขาเกิด ถามว่าได้ยินถึงเราถ้าเราเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นญาติเราทุกข์ไหมทุกข์แต่เราจะเอาปัญญาเข้าไปตี จ้ะเอาปัญญาเข้าไปตีทำไงได้เพราะว่าทุกคนเป็นคนธรรมชาติหมดทุกคนมาด้วยด้วยการทุกคนมาเกิดมาตามมาตามพรหมลิขิต เพราะเขาขีดมาแล้วว่ามึงไปเกิดมึงต้องเป็นอย่างนี้งี้นะเพราะฉะนั้นนี่เอาปัญญาเข้าไปตีแล้วนะ เขาสั่งให้มึงมาเป็นทำตัวแบบนี้แล้วมีภาระแบบนี้ทิ้งภาระแบบนี้สร้างกรรมอย่างนี้เอาเอาเรื่องของความสุขของมึงความสนุกของมึงเอาความสุขของมึงเอาความพอใจของมึงสร้างภาระแล้วเอาไปทิ้งภาระให้คนอื่น กูรู้เท่าทันกูจะไม่ทุกข์กูก็จะรับผิดดูแลเท่าที่กูดูได้นี่สมุทัยก็อยู่ไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละค่ะที่ว่าให้อยู่ปัจจุบันธรรมนี่แหละค่ะที่ตีทุกตีทุกปัญหาที่เกิดเข้ามา แต่โดยรวมอ่ะ ต้องได้ยินบ่อยๆคำว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันทีนี้คำว่าไม่ยินร้ายมันมันรวมมันเลยมันอาจจะ แพ้มาได้ อ่ะ แต่แต่วิธีที่บอกนี้มันเป็นวิธีใช้ปัญญาเข้ามาตีสาเหตุทุกเหตุ เพราะนั้นเหตุทุกเหตุตีด้วยสติปัญญาแล้วมันเลยไม่มีสมุทัยนั่นเองแล้วถ้าเกิดสมุทัยหมดเกลี้ยงก็นั่นแหละค่ะผู้ต้องการพ้นทุกข์นั่นแหละค่ะที่ว่าเอ่ออยากจะ ไม่ไม่มี ไม่ ไม่ อยากจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะอยากจะเป็นผู้พลิกพลิกจิตพลิกใจจากธรรมชาติให้อยู่ในธรรมชาติให้สะอาดและบริสุทธิ์หลุดหลุดจากโลกสมมุติต้องทำสมุทัย อย่าให้เสวยแม้แต่เท่าเม็ดหินเม็ดทรายแต่รู้เฉยๆแต่ไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้แต่เมื่อกี้กำลังบอกเรื่องของการการดำเนินและการกำจัดกำจัดสมุทัยค่ะ แค่นี้เข้าใจไหมเนี่ยถ้าไม่เข้าใจจะต้องถามอะไรอีกจะให้เติมอะไรอีก มาจะก็จะเติมให้แต่ว่าเข้าใจว่าบอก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 หมดแล้วนะเพราะว่าดำเนินมาถึงจุดนี้แล้ว คำว่าให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็แล้วแต่อะไรจะเกิดแล้วก็ไม่รู้จักรู้เท่าทันนะก็ถูกอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าเหตุที่ไม่เกิดก็อยู่พุทโธแต่เหตุเกิดต้องเอาปัญญาเข้าตีทันที แต่ แต่ถ้าไม่มีก็ก็ ถ้าไม่มีเกิดมาก็เข้าสู่พุทโธถูกแล้ว อ่า แต่เราไม่ใช่ว่ามี อาวุธแค่บอกว่าทุกเกิดกูจะไม่ยุ่งกับมึงกูจะไม่กูกูจะอ่ากูจะไม่ อะไรอ่ะ กูจะไม่ทุกข์กับมึงกูจะไม่เกิดกับมึงก็ก็อาวุธตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วประหารมาแล้วแต่มันมี อำนาจของมันยังเหลืออยู่ มันอภิมหาละเอียดแม่ถึงบอกว่าถึงได้บอกอีกอีกชั้นหนึ่งเมื่อกี้นะที่พูดมาทั้งหมดนั้นอีกชั้นหนึ่ง ชั้นต่อไปที่มันอนัตตา นี่ไงคะพิจารณาจนเป็นอนัตตาเดินปัญญาเป็นอนัตตาเลยปัญญาก็เป็นอนัตตาสติก็เป็นอนัตตาสิ่งที่มันเกิดก็เป็นอนัตตาแล้วเจ้าของทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นอนัตตาแก้อนัตตา แต่อนัตตาฝ่ายหนึ่งอนัตตาสติปัญญาที่ที่เป็นอาวุธที่พระเจ้าค้นเจอทิ้งไว้ให้มนุษย์ทั้งโลกพระองค์ไม่ได้เอาไปด้วยพระองค์บอกไว้นี่คืออาวุธของมนุษย์ทั้งโลก ท่านก็เอาอาวุธนี้แหละมาจัดการกับธรรมชาติมาจัดการกับใจอวิชชามาจัดการกับจิตที่เป็นธรรมชาติมาจัดการกับทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมาจัดการกับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมาจัดการกับเกิดแก่เจ็บตายให้พ้นเกิดพ้นแก่พ้นเกิดพ้นพ้นเกิดพ้นพ้นแก่พ้นตายพ้นจากวัฏฏะวนสงสารไม่มีเกิดมีแก่มีตายหลุดเข้าสู่แดนมหาบรมสุขที่เหนือเกิดเหนือตายไม่ต้องมาเกิดมาตายอีกแล้วมีดินแดนที่ไปพระพุทธองค์พาไป แต่ต้องทำเอาเอง เอวังได้ยังเนี่ย
ค่ะ
ฮะ ได้ยิน
สาธุค่ะอาจารย์แม่